สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 30 แล้วเนาะ ผู้คำนวณก็จะลงคลิปแบบมหาศาลเลยนะคะ เมื่อวานวันที่ 29 ก็ลงเยอะนะคะ แล้ววันนี้ก็ 30 ผู้คำนวณก็โอ้เขาไม่มี 31 วันเนาะเขามีแค่ 30 วันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้คำนวณก็ต้องเร่งลงนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ มันจะวุ่นวายไปนิดนึงนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ ผู้คำนวณนะคะ จะลงวิ่งล่าง นะคะ และ มีสูตรล่างอีกสูตรหนึ่งนะคะที่นำมาฝากและสูตรดับล่าง นะคะ ลงให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะได้วิเคราะห์ดาวกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันก็จะเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเลือกเฟ้น ว่า สิ่งไหน ที่ เราชอบที่สุดโอเคนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำไปด้วยกัน อันนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสูตรวิ่งนะคะ อันนี้เขาเริ่มเดินนะคะ วิ่งล่างเริ่มเดิน ผู้คำนวณก็เห็นมาก็เลยนำมาฝากนะคะ อ่ะ พอนั่งขีดไปเขียนมาก็เลยได้มาหนึ่งตัว <laughs> หนึ่งตัวเลขที่สวยงามผู้คำนวณก็ชอบนะคะ ก็เลยนำมาฝากกันเนาะ อ่ะ0บวก3เท่ากับ3นะคะ เราได้เลขวิ่งล่างคือ3นะคะ เข้ามา8 3นะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ3ล่าง มานะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มเดินนะอ่ะต่อนะคะ5บวก3เท่ากับ8แล้วก็ <coughs> 5บวก3เท่ากับ8นะคะ แล้วก็ใส่8เข้ามา3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ <coughs> 8ล่างมาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ3 2บวก3เท่ากับ5แล้วก็ใส่5นะคะ เข้ามา9 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5ล่างมาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ0บวก7เท่ากับ7แล้วก็ใส่7นะคะ เขามา5 7แล้วก็ใส่7นะคะ เขาสวยงามมากเลยนะคะมาหลักหน่วยทั้งหมดนะคะ4งวดแล้วนะคะ งวดนี้งวดวันที่1ธันวานะคะ64จะเป็นงวดที่5นะคะเรามาทำกัน0บวก8เท่ากับ8เรารอผลนะคะ เราได้เลขวิ่ง สูตรนี้นะคะ วิ่งเริ่มเดินนะคะสูตรล่างได้8นะคะเขาจะมาหรือไม่นะคะไม่มีใครทราบนะคะเดี๋ยวเรามา ทำกับสูตรนี้นะคะส่วนท่านผู้ใดรอสูตรนะคะรอสักครู่นะคะได้แน่นอนนะคะ เรามาทำสูตรนี้ต่อนะคะเพราะผู้คำนวณน่ะ จะลงรวดเดียวเลยจะลงทีละคลิปละคลิปก็โอ้มันเยอะแยะไปหมดนะคะผู้คำนวณก็เลยตัดสินใจทำทีเดียวเลยนะคะใครเข้ามารับชมอย่างละเอียดก็จะได้สูตรไปท่านผู้ใดเข้ามาดูนิดนึงแล้วก็ดูท้ายก็จะไม่ได้สูตรไป <laughs> โอเคนะโอเคเรามาทำตรงนี้ต่อนะคะ สูตรนี้นะคะชื่อสูตรและสูตรล่างให้ด้วยใจนะคะเดี๋ยวเราจะเอามารวมๆกันนะคะ อ่ะเราเริ่มเลยนะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18แล้วก็ใส่8นะคะ8บวก1เป็น9 9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0เลขที่ออกนะคะ8 3เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ8มาหลัก10นะคะ ต่อนะคะ3บวก9เป็น12 12บวก9เป็น21แล้วก็ใส่1นะคะ1บวกอีก1เป็น2 2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขล่างนะคะ1 2 3เลขที่ออกก็คือ38เพราะฉะนั้น3ล่างมาหลัก10นะคะ ต่อนะคะ8บวก5เท่ากับ13 13บวก5เท่ากับ18แล้วก็ใส่8นะคะ8บวกอีก1เป็น9 9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0เขามา9 5เพราะฉะนั้น งวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มานะคะ ต่อนะคะ 5บวก5เท่ากับ10 10บวก5เท่ากับ15เราก็ใส่5นะคะ5บวกอีก1เป็น6 6บวกอีก1เป็น7เขามา5 7เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ5มาหลัก10ล่าง7มาหลักหน่วยล่าง แล้วก็งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 64 7บวก4เท่ากับ11 11บวกอีก4เท่ากับ15แล้วก็ใส่5นะคะ5บวกอีก1เป็น6 6บวกอีก1เป็น7เรารอผลนะคะค่ะเราได้2สูตรนี้นะคะมารวมกันเพราะผู้คำนวณนะคะเห็นแล้วถูกใจมากนะคะชอบมากก็เลยนำมาแบ่งปันกันค่ะถ้าสูตรนี้นะคะมาเท่ากับสูตรวิ่งผู้คำนวณเคยให้วิ่งไปครั้งหนึ่งนะคะเป็นวิ่งเดินต่อของงวดที่16พฤศจิกายนนะคะรู้สึกว่าเราจะได้6แต่ผู้คำนวณก็ไม่ได้หยิบมาด้วยนะคะอ่ะเรามาจับอย่างนี้ดีกว่านะคะเพื่อความสบายใจของเราเราก็จะเป็น5 5และ5ผิดแล้วค่ะ <laughs> ผิดผิดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะเอามาใส่กับตรงนี้ดีกว่าเอาใบนี้นะคะเอาใบนี้ก็จะเป็น5 6และ7นะคะก็จะเป็น58 68และ78แค่นี้นะคะส่วนตัวนี้นะคะอันนี้เราไม่เอานะคะเพราะว่าผู้คำนวณตั้งหลักผิดนะคะต้องขอประทานโทษด้วยอย่าไปใส่ใจดูตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นผู้คำนวณชอบมากเลยนะคะชอบมากๆ3ชุดนี้นะคะชอบมากเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำมาแบ่งปันนะคะเท่านี้อ๋อผู้คำนวณลืมบอกไปนะคะว่าผู้คำนวณมีสูตรดับล่างจะนำมาแบ่งปันนะคะเราดู2สูตรนี้ก่อนนะคะสูตรแรกนะคะสูตรวิ่งล่างก่อนนะคะสูตรวิ่งล่างเราจะใช้หลักแสนนะคะบวกด้วย ร้อยหลังครั้งที่ 1 เท่ากับ x นะคะ สูตรที่2นะคะ เราจะใช้ หน่วยล่างบวกด้วยหน่วยหลัง ครั้งที่ 1 และบวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 1 อีก 1 ครั้ง เท่ากับ x บวก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 2 และบวกอีก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 3 นี่คือที่มาของสูตรทั้ง 2 สูตรนะคะ โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวผู้คำนวณจะ ให้สูตรดับล่างนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรดับล่างของผู้คำนวณนะคะ เขาเดินมา ยาวมาก นะคะเดินยาวเลยนะคะแต่ว่า ไอ้ยาวเนี่ย พอมาให้นะคะจริงๆผู้คำนวณเห็นตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะ2งวดที่แล้วละผู้คำนวณเห็นแต่ว่าผู้คำนวณไม่อยากเอาลงนะคะแต่สุดท้าย ก็เลยอยากจะเอามาลงในงวดนี้กันแล้วกันนะคะ ดูผู้คำนวณไม่ทำดีกว่านะคะดูเป็นแนวทางเลยนะคะเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะท่านดู หลักหน่วย นะคะหลักหน่วยล่าง คูณ2หรือตัวเองบวกตัวเองก็ได้นะคะ9บวก9เท่ากับ18 8ไม่มานะคะ5บวก5เท่ากับ10เท่ากับ0 0ไม่มานะคะ6บวก6เป็น12เขาออก18นะคะเพราะฉะนั้นถูกนะคะไม่มานะคะ8บวก8เป็น16นะคะ ไม่มานะคะออก14 4บวก4เป็น8นะคะ มา4 5นะคะ5บวก5เป็น0เข้ามา17 7บวก7เป็น14เข้ามา29อันนี้ดับนะคะ เดี๋ยวก่อน สุดดับล่างนะคะต่อนะคะ9บวก9เป็น18นะคะ ดับนะคะไม่มามา70นะคะ0บวก0เป็น0เข้ามา69ถูกนะคะ อันนี้ก็9บวก9เป็น18นะคะ เข้ามา23 3บวก3เป็น6เข้ามา79 9บวก9เป็น18มา8มา90นะคะ ต่อนะคะ0บวก0เป็น0เข้ามา83 3บวก3เป็น6เข้ามา38 8บวก8เป็น16เข้ามา95 5บวก5เป็น0นะคะ เข้ามา 5 7 7บวก7เป็น14อันนี้รอผลนะคะ เขาดังกันทั่วประเทศนะเห็นเขาบอก <laughs> ดังกันทั่วประเทศนะคะ แต่สูตรของร้อยสูตรบอกดับนะคะ แล้วก็บอกก่อนนะคะว่าดับมาแล้วนะคะ26งวด เดินดับแล้วนะคะ ดับแล้วนะคะ ดับมาแล้ว <coughs> เขาดับมาแล้ว26งวดนะคะ แต่งวดนี้ งวดที่27นะคะ จะดับต่อได้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้คำนวณเคยเห็นนะคะว่า ผู้คำนวณรู้สึกว่าจะเห็นตั้งแต่งวดนี้มั้งนะคะ แล้วก็เดินเดินเดินเขาเดินมา 2-3 งวดผู้คำนวณอันนี้ดับ ดับดับดับ แล้วผู้คำนวณก็ทำไล่ขึ้นไป โอ้เขาดับมาตั้งเยอะแยะแล้ว ว่าจะไม่บอกแล้วเชียว แต่ก็มีคนขอมานะคะ ผู้คำนวณก็พยายามใจแข็งไม่บอก แต่งวดนี้เขาดังกันทั่วประเทศก็เลยอยากจะบอกว่าในสูตรนะเขาบอกว่าดับ แต่ดับชนเด่นนะคะ ก็ถือว่าเด่นเหมือนกันนะคะ ดูไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มีอะไรดีๆ เราก็นำมาฝากกันด้วยใจรัก FC ทุกๆท่านค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่1ธันวาคม พ.ศ. 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ